วานนี่เพิ่นก็เอายามาให้เจ้าอย่าพาวหิ้วนะสลีมันลงมันหนักแท้ใด
อืม สบายดีสบายดีสบายดีตอนเช้า
สบายดี
<laughs> เฮ้ยไปขายเครื่องมาเบอร์ดิ
แม่ทุบห้องน้ำลูก
เออ
แม่เฮ็ดอันนี้จะหักก็แล้วเดี๋ยวจะเฮือนครัวค่ะ
เออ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 
เฮ็ดเองเฮ็ดในเดี๋ยวจะมันบ่มีบนดังไผ
จะต่อมือได้เลย
ต่อ3-4 มือแหละแม่เฮ็ดค่ะ
เออ
เฮ็ดผู้เดียวอยู่นี่แหละ
เออจะเฮ็ดได้เนาะ
โดยอันนี้แหละแม่เลย
<laughs>
ถมจ้าห้องน้ำเลยแม่สิขุดอันกระจอกนี้แม่เว้าหั่นนะเฮ็ดบ่นั้นประตูบ้องมันก็บ่เป็นแล้ว
เออ เออ หากคือบ่เฮ็ดทางบุตรอะ
เอาเพิ่นยังบ่ทันนั่น
เออเพิ่น
เว้าเด้ซะบ่ทันตกลงแม่ยังบ่ทันจ่ายเงินจ่ายคำแม่ก็บ่กล้าเฮ็ด
บ่ทันให้บ่ เออ
จังน้อยหมู่ปีนมาเฮ็ดนี่เด้อ
แม่นนะเขาเฮ็ดไปแล้วเสียเงินหลาย
หัน
เพิ่นว่าให้กวางหลายไปได้นะ
เพิ่นเว้าให้ค่าเหล็กนั่นมาเพิ่นเว้า
เสียไปเบิ่งเนาะค่ายใด
ค่าเหล็กนี่แหละย้อนยังย้อนอึย้อนค่อยบ่มีเงินนี่แหละ กันว่าเขาบ่เอาหมดแล้วเพิ่นว่าบางเทื่อก็ค่าไม้ให้เด็กไม้ปักหาลูกนี่เหล็กปักนี่
เออขีดไม้นั้นมา
แม่นมานี้ เพิ่นเว้า กันได้เงินทอกให้เพิ่นแม่เพิ่นยังบ่มีบัดนี้
หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ ประมาณ10 เมตรเนาะ
แม่น
ประมาณ10 เมตร
แล้วแม่อึดบ่มีเงินเด้อล่ะ
ลายไปได้เพื่อเรา
ยังบ่ได้เว้าราคาประมาณได้บ่10 12 ล้านปานนั้นแหละ
เออ
ของดินตัวนี้แหละมันเป็นดินของนางผู้หนึ่งเด้ซะและเราอี้นางนั่นแหละเราจ่ายเงินแล้วหั่นนะ
โอ หลายเจ้าเนาะ
แม่น และดินทางข้างตัวนั้นคานเสานี้ไปแล้วเพิ่นเจ้าขายให้แม่แล้วแม่ยังบ่มีเงิน ต่อไปพุ่นหั่นนะ
ต่อไปพุ่นฮะ
แม่นต่อไปนี่ไปหากำแพง
เขาขายลายไปได้ด้วยนะ
ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้ถามราคาแต่เพิ่นบอกแล้วว่าเอ้ยแดงเอ้ยเป็นได้ใดก็ ให้เจ้ามาถามผัวคอยเด้อคอยสิขายออกหั่นนะ
เอออืมอืม
กันว่าเพิ่นขายนั้นออกแล้วแม่เว้าหาคัน ลูกจะทาให้คันมันได้สองห้องแล้วแม่สิออกนี่แล้วไปอยู่หั่นดีกว่า
อืม
แม่นล่ะวะ หัน อยู่วันนี้เจ้าเฮ็ดหยังได้บัดนี้
มันติดแคมเลยเนาะ
หันล้างถ้วยล้างบวงก็ยากแท้ บัดเวลาเขามาอยู่เจ้าก็ล้างบ่ได้อีกถ้วยบวงแบบเมือง แม่นล่ะว่าเปื้อนเฮือนเขา
เออมันไหลใส่หมู่เนาะ
หัน
ไหลใส่หมู่หมู่เว้า
นั่นแหละแม่เว้าค่ะไม่คิด นั่นแหละแม่ยังบ่ทันไปถามว่าตกลงเท่าใดหั่นนะเพิ่นขายค่ะ
เออ เขาบ่ทันว่าราคาเนาะ
แม่นซื้อน้ำเชี่ยวและ20 ล้านเพิ่นซื้อได้ประมาณ25เท่านั้นล่ะประมาณนั้นล่ะ
เออ
จะ5 ล้านกีบนี่นะ
เออ
ประมาณชั้นนั้นแหละ
โอ้เขาเลยซื้อต่อน้ำเสี่ยวเจ้าหัน
แม่น
เออ
ตัวนี้แหละเจ้านึงชื่อต่อฮะ
เออเออเออ
ยังบ่เห็นดิเนี่ยเสี่ยวโทรหาเพิ่นบ่ฮู้เบอร์เขา
เออ
สิเอาบ่คันเอาเลยสิมาให้เฮ็ดใบตาดินเสี่ยวว่าคันบ่อยากเอาแล้วค่อยสิส่งเงิน
คน
แล้วเราสิเอาให้ค่อยเอา
คนอยู่ไสคนในเมืองเขานี่บ่
คนอยู่บ้านเฮานี่แหละเขาเราเอาฮะ
เออ อีนางไปใส่
นอนยังบ่ตื่น
เออ จะไม่ไปขายเครื่องมาเนี่ย
ข่อยบ่ได้ไปมื้อนี้เฮ็ดนำมื้อนี้แหละมื้ออื่นกันหมดมื้อแล้วมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อจักมื้อใดแล้วขุดห้องน้ำเด้
เออ เออ
คอยขุดไปเฮ็ดได้ซะ
สิขุดอยู่เสียอยู่อันนั้นบ่
ขุดอยู่บนคอกไก่บนแม่เว้าหั่นแหละ
เพื่อสิเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องบ่ได้มาโดด
นี่แหละ มาขุดเองก็จักเฮ็ดได้
บ่ได้มาโดดไม่ได้เพิ่นเฮ็ดอันเฮือนครัว
ข่อย เด้ซะ
ต่อเฮือนครัว
นี่แม่สิขุดดูนี่แหละห้องน้ำค่ะนี่แหละแม่เว้าค่ะขุดคอไปชายไปเบาเลยย่า
เออ
ขุดมองนี้แม่เว้าค่ะ
ได้อยู่เฮ็ดแล้วปิ้นหน้าบ่พี่
แม่น แม่เว้าเดี๋ยวนี้ไปขุดอยู่หั่นมันก็ไปบ่ได้แล้ว
อืม
แม่ทมนั่นแหละชองสามมือละถม ถมเทื่อละน้อยเอาถมลายก็เจ็บ
แต่ก่อนเฮามาเนาะ เฮามาสิเห็นเป็นขุมอยู่นี้
แม่น
ตอนแรกแม่แดงว่าสิเฮ็ดห้องน้ำใส่นี้ว่านี่ มันละบ่อยากคักไปใดเพิ่นก็เลยถม
อ๋อบอลประตูบองคันเจาะมันก็แปะเลยแล้วนี่
เออมันส่งปกเยี่ยม
ถมเนี่ยเฮ็ดตื่นตกแต่3
เออ
โมงค่อยเฮ็ดตอนแดดไปเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้
เออ
ห้องน้ำนั่นได้แล้วประมาณ10 มือพุ่นขุดตามเบิ่งค่ะ
โอ้วังเจ้าเว้านี่ก็ถือว่า
ห้องน้ำนี่แหละแม่ฮะ
กวางเติบได้ดิเนาะ
แม่น
เอาเฮาโยบเบิ่งนี่10โยบ10ปลายโยบ ประมาณ10ปลายเมตรพี่น้อง เฮายังบ่ฮู้ราคาเนาะตัวนี้เนาะ
ยังบ่ฮู้ราคาตัวนี้ฮะ นั่นละเบ้อข้อยว่าอุ๊บข้อย
เออ
เป็นฮู้ราคาคันอันนั้นน่ะจะทุให้ลูกลมน้ำเพิ่น
บัดนี้เก้าได้สะไซแล้วเบิดแล้วบ่
ยังลูก
นี่อันค้างเท่าใด
โตค่าเสาค่ะ
ค่านั้นได้บัดนี้
ตัวใด
ค่าดินตอนนี้เด้
ดินตัวนี้ละหมดแล้วลูก
เออ
ยังแต่เสานั่นแหละ
เออเออเออ
แม่บ่ได้เว้าในนี้ในนั้นเว้าตามชัดชื่อด้วยได้
อืม
ยังแต่ค่าเสานั้น2.5 ล้านนั่นแหละเดี๋ยวนี้
อืม
อุ๊บ เชียวว่าเนี่ยอุ๊บเชียวมัน ได้ยินหมู่ว่าจะเฮ็ดกุดเฮ็ดหยังเฮาก็เกรงใจแล้วเนาะ เงินคำมูลก็อยู่นำถุงเฮา
เออ
เฮาไปจ่ายหมดแล้ว
เสานี่เจ้าซื้อของไผเสา
เสานี่ซื้อของป้าแอนี้
โอ้ แล้วขายเสาตัวหนึ่ง500,000บ่
400,000
เออ400,000
แม่น ไปถามแล้วรถบ่เชื่อใจแม่
400,000 ห้าต้นเนาะ
5 ต้น
4 5 20 2 ล้าน ยังค้างเราอยู่2 ล้าน
ยังค้าง2.5 ล้านค่อยเอาเงินเรา2.5 ล้านเด้เอาเงินเจนี่
บ่ เออ
ยืมเงินเราเด้ตืมเนี่ย
อ่ะ400,000กับ4 5กับ20 2 ล้าน
เอารวมทางสายไฟเด้สาโล
เออสายไฟเขาบ่พอบ่นั้นเนาะ
แม่น
พอดีจะไปยืมตื้ม
ค่อยไปยืมตืม2.5 ล้านเด้สะ
อืมอืมอืม
ก็ว่าอ้าวอายคือบ่โทรมาหาแม่เลยว่ะ ข้อยอยากโทรบ่โทรบ่ได้ยังสัวอีคู่ท่านหมอเลยเช้าแล้ว
เออ
ดีแล้วท่านหมอหเลิกคายแล้ว
อืม
เฮาก็เอายังบ่ได้คืนนี้แหละเพิ่นเฮ็ดมาให้หั่น สิเอาในได้บัดนี้
เออ
ข้าวน้ำบ่มีไปพ่นไปเอามาให้
เออธรรมดาหมู่เบิ่งหมู่บุปะ
นี่แหละแม่ แม่จึงยากในใจแม่ค่ะ
พอต่อออกไปบัดนี้แล้วเพื่อนบ่เว้าบ่เนี่ย
คนยังบ่ทันเว้าลูกคันเว้าค่อยโทรหาลูกแล้ว
อืม
คันเว้าอะไรลูกลมเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อลูกเด้อ
เออ
เพิ่นยังบ่ทันมาก่อมันหั่นน่ะ
โอ้เจ้าของดินนี่เลยแม่นว่าเสี่ยวเจ้าขายแล้ว
แม่น
เออมีแต่ท่าทางเจ้าของดินพุทธ
โดยตัวนี้แหละเพิ่นเอาน้ำค่อยแต่6 ล้านกีบ
เออเออ
เพิ่นจะทาค่อยเลย
เออ เราก็ต่างซอยหั้นแหละ
แม่น ช่อยเลยเฮ็ดมาเฮ็ดช่อยเลยช่องผู้เมียเฮ็ดน้ำเดียวช่อยเขาก็บ่ปะค่อย แต่ทุเราก็เห็นค่อยโต๊ะตรงเติงเลยย่างมารถสองเท่าฮะ
อืม เออสาธุนะหมู่เบิ่งหมู่แยงบ่ป้าบ่ทิ่มเฮา
ทุ นี่ก็ปัวป้าคู่ปัวป้าคู่ใบให้ดิ
เออ
ใครแล้ว
น้องฟ้าเพิ่นบ่ได้ไปเฮียนบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปเพราะว่ามีแต่ไปกวดห้อง เช็งเด้
อืม เสียแต่อยากต่ำนี่แหละ
ตาเอ้ย ฟ้าชาย
หลังคาต่ำ
ฟ้าชายเอ้ย
บ่ได้นึ่งข้าวหุงเอาบ่
ถุง อายมาหาลูกมาสบายดีอาย
เจ้าหุงเอาข้าว
ฮะ
ว่าบ่ได้นึ่งบ่ข้าว
มีแต่หุงเอาลูก
เออ หุงก็ค่ายง่าย
กินข้าวอันแบบนึ่งแล้วค่อยอยากเจ็บบนผ่าตัด
เออมันเครื่องเนาะมันแข็ง
แม่นข้าวหุงแค่แน่
ข้าวเหนียวมันจะแข็ง
คำนึงเลย นั่งคืออยากโยดลงนี่ขอโทษลูกหลานแบบนั้นแหละ
โอ้
คันกินข้าวแล้วมันมีตัวครึ่งน้อยนึงแล้วแค่แน่
แม่ได้อันเฮาผ้าออกมาเลยบ่
พาออกมาเลยเขายกออกโลกเลยอันมดลูกมัน้เป็นกระโตนน้ำยุกลูกอันนั้นเลย
โอ เขาเอิ้นว่า
มันบ่แม่นเป็นอยู่ปีก
ยกมดลูกบ่
แม่น คันว่า ตัดปีกแล้วมันบ่เป็นหยัง
เออ เขาว่าผ้า <coughs> ผ้าตัดมดลูกมดลูกเนาะ
แม่น ยกอันนี้ค่ะ
ยกออกเลย
ยกออกเลย
อ๋อ เวลาเราเฮ็ดเวียกหนักแล้วเครื่อง
เครื่องน่ะเจ็บหมดแอวนี่เจ็บหมดสันหลัง
เออ
นั่นล่ะค่อยสิเอา เอแอว่าเอาเชียมค่อยจะเจาะไปเพิ่งลูกหลานจักสิเพิ่งไผลูกหลานเขาว่าค่อยก็บ่มีบ่อนเพิ่งคันมีบ่อนเพิ่งก็ เนาะมันก็บ่ได้เป็นในนี้แหละเฮือนชานก็แม่นบ่บ้านเมืองบ่จะท่าให้แล้วแม่นล่ะว่า
เออ
คือว่านี่บ่มีมักเพชรหน่วยนึงก็บ่มี <coughs> ลูกอยากจำก็
อืม
เท่าตุ้ยนี่แหละ
อืม
มายื่นให้
เราบ่ปลอดให้เนาะ
หัน
สาธุสาทานแล้วเรายังเบิ่ง
บ่มีแนกินเป็นมาเก็บมาเขือไปรับปิดมาแต่ชวนไปมายื่นให้ไหลควายมาเอามาให้เลย
อืมทูแล้วหมู่บ่ปะบ่ทิ่มเฮา
นั่นละเบ้อ ลืมเอาน้ำให้ลูกกินเลย
หมู่เบิ่งสาธุสาทานได้บุญ
เอาน้ำเย็นบ่ลูก กินได้ในน้ำเย็น
<coughs> ถูสถานละ <coughs> หมู่บุปลาบุทิมเฮา บุญกุศลเขา
ผ้าห่มผักบกดิจิทุลูกหลานมาให้ละ เอ๊ะเก้าโมงเลยนะ
อันนี้ก็เป็นเฮือน เฮือนไผ่ไม่ได้พุทโตไม่ หัวค่อยบ่ได้มาดดเนาะ
เลย แม่
หัวออกแต่เทศเนาะ แล้วก็ไปคอยอัน เบิ่งกันน้องน้อยเนาะที่ว่าแม่ห้างเดียวก็เลยบ่ได้มีโอกาสมาพี่น้อง
เก้าโมงเลยลูก ตื่นมาไว้คุณหูแม่ไว้
อันนี้ก็ว่าสิไปคอย
อายเนาะ
เนาะมื้อนี้ก็ว่าสิไปคอยเบิ่งน้องน้อยเบิ่งเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะ ก็บ่ขมวนก็บ่ได้ไปโดด มื้อนี้เช้า
นี่ละเพิ่นสิมาปลุกเฮือนให้ในทางอ่ะ บัวละพาพุ่น เวียดบัวละพา
โอ้ทางข้างนั้นได้
เออให้ดีเพิ่นทางเพิ่นจูดแล้ว เพิ่นสิมาปลุกตูบแล้ว
อันนี้เป็นเขตที่ว่า เพิ่นสิปันให้แม่แดงพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันว่าราคาเนาะยังบ่ฮู้ราคา ฮู้หรือบ่ตอนนี้
ยัง
เพิ่นยังบ่ทันบอกราคาเนาะ มื้อนี้ตอนทางนั้นเพิ่นก็สิขาย แต่ว่าเป็นคนในเมืองเนาะ
ตอนข้างหน้าเลยลูกไปรถไปฮอดลักพุ่น
โอ้มาลักดินเหรอบ่
เอ้า ฮอดลักดินเลย
อันนี้อีกเจ้านึงบ่
อันนี้เจ้าหนึ่งนี่ค่ะ แค่นี้มานี่ละเจ้าหนึ่ง
สองเจ้าบ่
แม่น เจ้าที่สามแต่แค่ตัวนี้แหละลักตัวนี้เลยละไปพุ่นเลยแหละพุ่น
โอ้จำกระแพงพุทธ
แม่นตัวนั้นละกวงลูก ครับมันสะอาดอีกมันเพียงอีก
ทางหลังพุทธเป็นน้องซ้าเด้เนาะ
แม่น
ดินสามตอนเนาะเพื่อสิขาย อันนี้ภาคส่วนตัวนี้นะแม่นแม่แดงคอนะเพื่อนแต่ว่า
คุณลูกว่าที่เอาแล้วค่อยที่เจอแล้วค่อยเจอผัวเราแล้วค่อยที่ถามให้ตัวนั้นราคาเท่าใดเท่าใดเด้อ
ก็ยังบ่ฮู้ แล้วยังบ่ฮู้ราคาเนาะเพราะว่า
ค่อยที่โทรบอก
หนึ่งมาก็ดินของแม่แดงก็แคบๆเนาะพอตีลมเฮือด เพิ่นก็เลยสิขอ เพิ่นว่าสิแบ่งปันให้แต่ว่ายังบ่ฮู้ราคา แต่เขตนั้นมานี่ก็ประมาณ5 เมตรเนาะ เดี๋ยวสิโยบเสาไผ่1 2 3 4 5 <coughs> ประมาณ6 เมตรเนาะ
รวมทั้งนั้นเลย10ลูกคันรักค่ะรักไม้นี่มานี่10 เมตร
อันนี้เสาไผ่นี่ละบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อของแม่แดง
ต่อไผ่นี่ละของอัน ลูกหลานนี่จะท่าให้แต่เจ้าจะท่าให้
อันนี้ละแม่นว่าเสาไผ่ที่เฮาใช้สำห้องเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นเสาของแม่แดงมี5ต้น เสาแม่แดงมี5ต้นเสาไผ่ จากนี่ไป หาส้นกับแพงพูดแล้วแม่นที่เฮาใช้ เสาไม้ไผ่เนาะ จากกำแพงพูดออกไปหาทางเข้ามาแล้วแม่นว่าเป็นเสาเหล็ก ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่5ต้นเสา ที่ว่าเขาใช้ไม้ไผ่แทนเนาะ ตอนนี้ค่อยอยากได้เสาเหล็ก ให้ไม้แดงประมาณ5ต้นพี่น้องแต่ว่าเขาก็ยัง ขาดเงินเนาะบ่มีเงินซื้อเสาเหล็ก พุทธจากส่วนกระแพงนี่มาหาเฮือนแม่แดงก็ประมาณ5ต้น ผู้ใหญ่ให้มาคอยเบิ่ง
โดย
เพิ่นให้มาคอยเบิ่งเจ้าว่าไปคอยเบิ่งแม่แดงแหน่ว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดว่า เฮาก็เลยบ่มีโอกาสบ่ ออกแต่นอก เฮาก็ยังหากันมาแต่นอก มื้อนี้บ่ได้ไปไสก็เลย
ถ้าไปส่งน้องคอยเบิ่งบ่เห็นเอ้าอายเจ้าอยู่นอกแล้วอ่ะ
เอ้าปิดเฮือนตลอด
คอยเห็นแต่อีล่าขายจำเอ็นนี่แหละเมียเจ้าหรอวะ
เฮาบ่สู้อยู่
สู้เวซื้อกินน้ำเหล้าหั่นแหละน้องเจ้า
อืม
แถมแต่ละเทื่อซื้อ
เออ
ไม้ชองไม้แถมให้น้องกิน
เออ
บ่ได้ว่าพม่าดอก
โอ้ควยไอ้ตุ้ยนี่หลายเนาะ
ควาย ทางเขาว่าทางให้ยังดินเขาทางพอได้เข้ามาแล้วก็ง่าย พอมันเป็นดีกว่าฮุก
เออมันก็อีกอย่างมันบ่บังเฮือนเฮา
นั่นแหละ มันขุดไม่ได้คุกค่อย เอ้ยแอว่าเพิ่งเขาไผสิกาขอเว้า ตัวเองบ่มีหยังไปเพิ่งเขาเนาะ
ยังเป็นหนี้เรา2 ล้าน
แม่2.5 ล้านลูก
เออ2.5 ล้าน มือยืมเฮ็ดเวียกมื้อนะฮะ
ยัง2.5 ล้าน
เออ
สายไฟกับเสาอันนั้น
อืม